เมนูกับข้าวครับมื้อนี้ แกงอ่อมเนื้อเศษครับ เป็นเนื้อซี่โครงคือเก่าครับผม มื้อนี้สิแกงใส่ฟักครับ เครื่องแกงก็สิมีพริกแห้ง หอมแดง ตะไคร้ครับผม โขลกหยาบๆ แล้วมาคั่วกับเนื้อครับผม คั่วให้เกิดความหอมครับ เครื่องแกงเราสิมีความหอม คั่วพอสุกแล้วเราก็ใส่ สุกเหิมๆ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปครับผม คั่วใส่น้ำปลาร้า มื้อนี้ได้เป็นน้ำปลาร้าดิบครับ น้ำปลาร้าอีสานแท้ๆ บ้านเราครับผม แล้วก็เติมน้ำล้างครกเราลงไปครับ ใส่เติมน้ำลงไป เมนูอ่อมนี่ ส่วนตัวผมนี่สิใส่น้ำบ่หลายนะครับผม พอเราตุ๋นเนื้อเราได้สักพักหนึ่งเราก็เติมฟักลงไปครับ ปรุงรสด้วยผงปรุงรส ผงชูรส น้ำปลาครับผม โรยด้วยใบมะกรูด พริกขี้หนูสวนครับมื้อนี้ เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกขี้หนูสวน แล้วเราก็รอให้ฟักเราสุกครับ พอฟักเราสุกแล้วเราก็ใส่ผักเราลงไปครับ ผักอีตู่ ต้นหอม ผักชีลาวครับผม อ่อมอีสานแท้ต้องขาดผักอีตู่แล้วก็ผักชีลาวบ่ได้ครับ เมนูแกงอ่อมน้ำขลุกขลิกขลุกขลิกครับ โรยด้วยข้าวคั่วครับผม ปิดท้ายด้วยข้าวคั่ว เพิ่มความหอมของแกงอ่อมสไตล์อีสานบ้านเรา แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เมนูง่ายๆ เฮ็ดตามผมได้เลยครับ ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็น พร้อมแลกคือเก่าครับ